คำพูดสั่งจิต เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง เหลือเฟือ และเพื่อความรักตัวเอง Day หก ฟังต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน เพื่อสร้างพลังที่แข็งแกร่ง ให้จิตใต้สำนึก พูดทุกวันตอนตื่นนอน ตอนเช้าทันที และพูดก่อนเข้านอน ขณะพูดให้ใช้อารมณ์ร่วม และใช้เสียงโทนต่ำ ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยต่อว่าตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยดูถูกตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยโทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยบอกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่คู่ควร ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำผิดพลาดในทุกเรื่อง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำอะไรไม่ยั้งคิด ฉันให้อภัยตัวเอง ในทุกเรื่องที่ผ่านมา จากนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน และรักตัวเองที่สุด ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยต่อว่าตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยดูถูกตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยโทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยพูดว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่คู่ควร ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำผิดพลาด ทุกๆเรื่อง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำเรื่องอะไรไม่ยั้งคิด ฉันให้อภัยตัวเอง ในทุกเรื่องที่ผ่านมา จากนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน และรักตัวเองที่สุด ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยดูถูกตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยพูดว่า ตัวเองไม่ดีพอ ตัวเองไม่คู่ควร ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยโทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยต่อว่าตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำเรื่องไม่ยั้งคิด ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำผิดพลาดในทุกเรื่อง ฉันให้อภัยตัวเอง ในทุกเรื่องที่ผ่านมา จากนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน และรักตัวเองที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยต่อว่าตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยดูถูกตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยโทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยพูดว่า ตัวเองไม่ดีพอ ไม่คู่ควร ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำผิดพลาด ทุกๆเรื่อง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำเรื่องอะไรไม่ยั้งคิด ฉันให้อภัยตัวเอง ในทุกเรื่องที่ผ่านมา จากนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน และรักตัวเองที่สุด ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยดูถูกตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยพูดว่า ตัวเองไม่ดีพอ ตัวเองไม่คู่ควร ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยโทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยต่อว่าตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำเรื่องไม่ยั้งคิด ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำผิดพลาดในทุกเรื่อง ฉันให้อภัยตัวเอง ในทุกเรื่องที่ผ่านมา จากนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน และรักตัวเองที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยต่อว่าตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยดูถูกตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยโทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยพูดว่า ตัวเองไม่ดีพอ ไม่คู่ควร ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำผิดพลาด ทุกๆเรื่อง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำเรื่องอะไรไม่ยั้งคิด ฉันให้อภัยตัวเอง ในทุกเรื่องที่ผ่านมา จากนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน และรักตัวเองที่สุด ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยดูถูกตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยพูดว่า ตัวเองไม่ดีพอ ตัวเองไม่คู่ควร ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยโทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยต่อว่าตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำเรื่องไม่ยั้งคิด ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำผิดพลาดในทุกเรื่อง ฉันให้อภัยตัวเอง ในทุกเรื่องที่ผ่านมา จากนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน และรักตัวเองที่สุด ขอบคุณ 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 ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยต่อว่าตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยดูถูกตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยโทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยพูดว่า ตัวเองไม่ดีพอ ไม่คู่ควร ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำผิดพลาด ทุกๆเรื่อง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำเรื่องอะไรไม่ยั้งคิด ฉันให้อภัยตัวเอง ในทุกเรื่องที่ผ่านมา จากนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน และรักตัวเองที่สุด ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยดูถูกตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยพูดว่า ตัวเองไม่ดีพอ ตัวเองไม่คู่ควร ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยโทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยต่อว่าตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำเรื่องไม่ยั้งคิด ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำผิดพลาดในทุกเรื่อง ฉันให้อภัยตัวเอง ในทุกเรื่องที่ผ่านมา จากนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน และรักตัวเองที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ